ครับผมก็สวัสดีครับพบกับผมอีกนะครับผมนะจากร้านNumusicเช่นเคยนะครับผมนะวันนี้นะครับ ผมมีสินค้ามาแนะนำกันนะครับผมนะวันนี้จะเป็น เครื่องดนตรีขนาดเล็กนะครับผมนะไว้เล่นกันเพลินๆนะครับผมนะอันนี้เขาจะเรียกว่าคาลิมบ้าหรือเปียโนนิ้วนะครับผมนะ ก็วิธีเล่นก็จะเล่นง่ายๆนะครับผมนะก็จะดูตามตัวโน้ตตามคีย์ตัวนี้เลยนะครับผมนะ นี่ จากผมเสียงก็จะออกมาประมาณนี้นะครับผมนะ ตัวเครื่องดนตรีนี้ครับทำจากไม้นะครับผมนะนี่ก็เครื่องดนตรีนี้นะครับผมนะมีอุปกรณ์แถมมาให้นะครับผมนะก็จะเป็น มีคู่มือการเล่นนะครับผมมีนิ้วยางนะครับผมนะมีสติกเกอร์ตัวโน้ตนะครับผมนะค้อนเพื่อปรับจูนเสียงนะครับผมนะ นี่ พร้อมคู่มือการเล่นด้านในนะครับผมนะ ที่คาลิมบ้านะครับผมนะเจ้าตัวนี้ก็จะอยู่ที่ราคา990 บาทนะครับผมนะก็ท่านไหนสนใจนะครับสามารถติดต่อ inbox มาได้เลยนะครับผมนะหรือท่านใดสะดวกอยากจะมาดูสินค้าที่ร้านก็เชิญมาได้เลยนะครับผมนะโอเคนะครับก็ขอฝากร้านNumusicไว้ด้วยนะครับผมนะก็ไว้เจอกันใหม่ด้วยนะครับ